สวัสดีค่ะ แม่หมอ Ammyทาโร่ต์ดวงดาวนะคะ วันนี้พาชาววันอาทิตย์มาเช็คดวงในเดือนเมษายนของคุณกันค่ะ ก่อนอื่นมาเปิดกันด้วยไพ่ยิปซีชุดนี้ก่อนนะคะว่าในชาววันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรบ้าง ในเรื่องการงานการเงินของคุณนะคะ มีไพ่ Eight of Swords Nine of Wands Two of Pentacles แล้วก็ King of Wands ค่ะ แม่หมอมองว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ งานค่อนข้างหนักเลยทีเดียวสำหรับชาววันอาทิตย์สำหรับคนที่เป็นสายออฟฟิศนะคะ อาจจะมีสภาวะในลักษณะของการคิดงานไม่ออกก็ได้นะคะ แล้วก็หาทางออกไม่เจอ เหมือนกับว่าคุณอาจจะยังไม่ค่อยมีคนคอยช่วยเหลือสักเท่าไหร่ แล้วก็ปริมาณงานที่คุณได้รับเนี่ยค่อนข้างเยอะเกินกำลังของคุณด้วย จะเห็นได้ว่ามีไพ่2เหรียญด้วยนะคะ ที่คุณจะต้องพยายามเต็มที่เลยในการ manage งาน เพราะว่ามันอาจจะต้องทำงานเหมือนกับว่าจับปลา2มือทำงานหลายๆอย่างเข้าไปพร้อมกันนะคะ งานค่อนข้างหนักทีเดียวค่ะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ยังมีไพ่ที่ดีๆก็คือมีไพ่ King of Wands เป็นไพ่ราชาไม้เท้านะคะ อาจจะมีผู้อุปถัมภ์เป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็นเจ้านายก็ได้ หรือว่าเป็นลูกค้ารายใหญ่นะคะ ที่เข้ามาคอยช่วยเหลือทำให้ต้นร้ายปลายดีนะ คืออาจจะหนักๆในช่วงแรก แล้วก็ในช่วงกลางๆถึงปลายเดือนน่าจะเริ่มดีขึ้นนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งท้อนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ ทีนี้ลองดูว่าไพ่ Runes ขึ้นไพ่อะไรบ้าง ก็หนักพอๆกันเลยนะคะ ขึ้นไพ่ Notice ก็เป็นไพ่แห่งความทุกข์ระทมผิดหวังนะคะ ไพ่ใบนี้ก็จากที่เห็นก็จะเป็นคล้ายๆกับผู้อพยพนะคะ เขาก็เหมือนกับว่าเหมือนกับต้องมาอยู่ในพื้นที่ใหม่ๆ ไม่มีบ้านอยู่อะไรแบบนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นภาวะอารมณ์ความรู้สึกรวมถึงเรื่องของการงานการเงินของคุณในช่วงนี้ด้วย ทั้งที่ขึ้นมา2เหรียญ แล้วก็ทั้งที่ขึ้นไพ่ Notice เนี่ยก็เลยค่อนข้างออกไปในทางเดียวกันว่าสำหรับชาววันอาทิตย์ในเดือนเมษายนค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะคะในเดือนนี้ ทั้งในเรื่องของภาระการเงินรวมถึงภาระการงานด้วย การเงินอาจจะเป็นในช่วงที่ต้องหมุนเงินเยอะ มีเข้ามามีจ่ายออกไปนะคะ หรือว่ามีภาระหนี้สินเดิมที่คุณต้องรับผิดชอบ การเงินก็เลยยังไม่ค่อยเฟื่องฟูเท่าไหร่ แล้วก็ในเรื่องงานเนี่ยอาจจะมีภาวะที่คิดไม่ตก คิดไม่ออกหาทางแก้ไม่ได้นะคะ ในช่วงนี้ก็ขอให้อดทนไปก่อน อย่างน้อยเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเนี่ยมันจะมีเรือมา rescue แล้วน่าจะมีคนช่วยแล้ว หรือว่าผู้อพยพเนี่ยเขาก็ได้ขึ้นเรือแล้วอย่างเงี้ยนะคะ อย่างน้อยก็ยังมองว่ายังมีปัญหาบางอย่างหรือทางออกดีๆที่เราแบบสามารถนำไปใช้กับชีวิตได้ หรือว่าเราสามารถจัดการการงานได้บางส่วนนะคะ ก็ขอให้อดทนไว้นิดนึงนะคะ ทีนี้ไพ่ที่ขึ้นมาในไพ่คำแนะนำค่ะ ชาววันอาทิตย์มีไพ่เก็บสลึงเก็บบาท ก็เลยมองว่าในเรื่องของการเงินนะคะ คุณก็ยังต้องเก็บหอมรอมริบอยู่ในช่วงนี้นะคะ ยังไม่เหมาะกับเป็นช่วงของการลงทุนอะไรใดๆนะคะ เหมาะกับการเก็บเงินสดมากๆ แล้วก็เหมาะกับการค่อยๆเก็บสะสมทั้งเรื่องของเงิน เรื่องของประสบการณ์ เรื่องของ การทำงานที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าไปรีบไปร้อน เพราะว่าปริมาณงานมันเยอะเกินกว่าที่คุณจะรับไหวนะคะ แม่หมอก็เลยมองว่าในช่วงนี้เก็บสลึงเก็บบาทก็คือให้ค่อยๆสะสมไป เราไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องคิดว่าเราต้องทำทุกอย่างเสร็จได้ในวันเดียว หรือว่าในเวลาอันรวดเร็วนะคะ ขอให้คิดถึงอนาคตไว้ว่าอย่างน้อยเนี่ยมีคนมาคอยช่วยเหลือคุณแน่นอน แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะต้องรอไปก่อนสักหน่อยนะคะ แล้วก็ไพ่ในเรื่องคำแนะนำด้านสุขภาพ แล้วก็โดยรวมเนี่ยแม่หมอมองว่าคนวันอาทิตย์ต้องระวังในเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะเกี่ยวกับดวงตานะคะ เกี่ยวกับความเครียด ความวิตกกังวล ไพ่ก็เลยออกมาเป็นใบนี้เป็นไพ่ Peace เป็นไพ่ของความสงบนะคะ ในช่วงนี้ชาววันอาทิตย์แนะนำว่าให้หาความสงบในชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการไม่คุยเรื่องดราม่าอะไรที่ทำให้จิตใจของคุณได้รับการกระทบกระเทือน เพราะว่าช่วงนี้ก็เครียดกับเรื่องงานเรื่องเงินพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็หาสิ่งที่มันบันเทิงเริงใจดูหนังตลกก็ได้นะคะ หรือทำอะไรที่คุณมีความสุขก็ได้นะคะ ลองมาดูไพ่อันนี้เป็นใบสุดท้าย ค่อนข้างหนักเลยนะคะ ชาววันอาทิตย์ก็คือได้ไพ่ Coffin ได้ไพ่ Tower นะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Moon ยังไงก็ตามเนี่ยมันจะยังไม่สำเร็จเต็มร้อยหรอก ขอให้คุณอดทนพยายาม Tower เนี่ยบางทีมันก็เหมือนกับว่าอยู่ตามลำพังไม่มีใครช่วยเหลือ หรือว่ามองไปทางไหนมันก็เหมือนกับมีแต่ฉันคนเดียวที่ต้องฝ่าฟันออกไปให้ได้นะคะ ในช่วงนี้ก็ในเรื่องสุขภาพนะคะ ระวังอย่างที่บอกไป แล้วก็ความเครียดด้วยความวิตกกังวล การนอนไม่หลับด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงการเงินที่มันยังไม่ค่อยเต็มร้อยเต็มที่ ขอเป็นกำลังใจให้ชาววันอาทิตย์นะคะ เดือนนี้หนักหน่อย แต่ว่าต้นร้ายปลายดีอย่างที่บอกไปนะ เดี๋ยวจะมีคนขี่ม้าขาวมาช่วย เดี๋ยวทุกอย่างมันจะราบรื่นไปเรื่อยๆ แล้วก็ในเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆเนี่ย อย่างน้อยเจ้านายเขาจะเซ็นอนุมัตินะคะ หรือว่าลูกค้าเขาจะยอมรับผลงานของเราขอให้อดทนผ่านไปให้ได้ค่ะ